สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมื้อนี้นะคะ แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาหาพ่อเมืองลาวเนาะคะมื้อนี้จะพามาขอโชคนำกัน
พ่อเพิ่นก็ทำความสะอาด
พ่อเพิ่นจะจุดธูป
อ่า
เนาะคะมื้อนี้
ว่าสิมาทำความสะอาดพระหลายๆองค์นี่ล่ะ
พ่อพ่อ
โอ้ค่ะ
มันมันสวยแล้วมื้ออื่นนี่สิมาเริ่มต้นแก้เสื้อหกถูให้เพิ่นเด้เข้าพรรษา
อ่า อ่า ใกล้จะเข้าพรรษาเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
พอเฮ็ดคุปีสิออกสิเข้า
เอาท่านผู้ชม มื้อนี้เดินทางมาแล้วนะครับ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าฝาก อ่านำใจไม่พอนะครับผมเอาให้โชคให้มาอีกได้อพี่น้องเด้อ
เออให้โชคให้หมานงวดต่อไปนะเด้อ
เออเอานะครับขอบคุณครับพ่อให้พ่อ
ขอบคุณ
สุขภาพแข็งแรง
แม่นย้อนไปให้ลูกเต้าคือกันนั่นละ
อ่า อายุมันขวัญยืนนะพ่อเนาะ
คนมันคนยื่น
อ่าเอาพี่น้อง
อย่าเจ็บให้ป่วยให้ไข้
นะครับ วันที่สิบเด้อพี่น้องเด้อนะเป็นวันพระนะพ่อเนาะเข้าพรรษาเข้าพรรษาจะวันที่สิบเอ็ด
แม่น
นะครับบ่าวเฒ่าก็จะเดินทางกับแม่หมูท่านผู้ชมนี่ครับมาทำบุญอยู่อ่านี่แหละครับ อ่าเป็นวัดป่านะพ่อเนาะ
วัดป่าสำนักสงฆ์
อ่าสำนักสงฆ์วัดป่าอ่าครูบาวัดป่านี่แหละพี่น้องจะเดินทางมาแต่เช้านะครับก็จะอ่านำอ่ามาจังหันนำพี่น้องนะครับของข้าวของหวานแล้วก็แม่หมูเพิ่นจะมาถวายเทียนพรรษานำกับบ่าวเฒ่านำพี่น้อง
ค่ะ เทียนพรรษานะคะ
นะครับเอ่อจะมาทำบุญอยู่นี่ท่านผู้ชมนะครับก็จะถ่ายภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง
แม่น
เพราะว่าเป็นเป็นวัดบ่ใหญ่พี่น้องเป็นวัดน้อยๆ
วัดบ่ใหญ่วัดน้อยๆบ้านกับบ้านน้อย
เอา บ้านน้อย <laughs> เอาไปพ่อเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอาดอกไม้มานำให้พ่อใส่แจกันแล้วก็จังจุด จุดธูป ขอปู่ปะขาว
เออ
งวดนี้งวดที่สามนะพ่อเนาะ
พ่อพ่อจุดธูป จะเทียนตามดอกจุดธูปตามดอกแล้วขอทั้งนี้ก้อนแล้วก็จังสิลงไปหัน
<laughs> นี่พ่อ อ่าไปพุ่นอ่า
อ๋อค่ะ
ครอบที่นี่ก้อน
แต่ว่าจะเข้าก็จะไปจุดธูปขอเพิ่นอยู่พุ่น
แม่น
อ่าปู่ปะขาว นะครับเอามื้อนี้ก็ได้เอาดอกไม้มาใส่แจกันให้ปู่นำ
บอกเพิ่นอยู่ว่ามื้อนี้สุกออกเสาเขาเด้อซั่นดอก
อ่ะ วันศุกร์ยังก็พ่อวันศุกร์ให้ออก
บัดสุก ให้ออกแต่ว่าบ้านเสาให้ได้อะนะ
ศุกร์ให้ออก อ่า
ค่ะ
อ่าผู้เพิ่นอ่าอยากข้ามโค้งมื้อนี้นะพ่อเนาะอ่าเอาไปพ่อ
แม่น
เดี๋ยวเอานี่ไปนะพ่อ
เพราะว่ามันเปียก
อ่าให้โชคให้มาอีกแน่นอนพ่อเนาะ
แม่น
อ่า
มาค่ะผู้ชม
นะครับงวดอ่า
ตามพ่อกับบ่าวเฒ่าไปเนาะค่ะ
ศูนย์หกตรงๆพี่น้อง
งวดนี้จะเป็นงวดที่สามเด้อค่ะผู้ชมค่ะ
ศูนย์หกกับเก้าสองอ่ะเก้าสองสองเก้าเก้าสอง งวดที่ผ่านมางวดที่สองบ่เข่าได้อพี่น้องเด้อ อ่า เอฟ ซี ใส่แจกกัน บุญละครับ
ก็เขียนน้ำเลย
อ่ารอบที่ครั้งที่สามพี่น้องหลังจากงวดนี้ก็จังจะได้มาไหวผลไม้นะครับผมผลไม้เก้าอย่าง ก็จะไหวชุดใหญ่พี่น้องให้ให้โชคให้หมานเด้อปูเด้อ นะครับเอ่อ มี เอฟ ซี เพิ่นอยู่ปูเพิ่นอ่าอยากถวายผลไม้นำนะครับสาธุบุญนำพี่น้องนะครับจะเป็นผลไม้เก้าอย่าง นะครับงวดนี้งวดที่สามเด้อพี่น้องเด้อขอปูสามงวด นะปูปลาขาวต้นโพใหญ่งวดแรกศูนย์หกตรงๆสองเก้ามาเก้าสองเข่าทั้งบนทั้งล่างแต่ว่างวดที่ผ่านมาศูนย์ห้าหก บ่เข่าพี่น้องขามโค้ง <laughs> อ่า อ่ะมื้อนี้จังรอรอชมรอเบิ่งน้ำกัน อ่ะท่านผู้ชมนะครับผม ก็อ่าดอกไม้ใส่แจกันถวายปูแล้วพอไหวปูก่อน นะครับท่านผู้ชม จังใจพ่อเพิ่น จุดธูปขอนะครับ ทางนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
บ่าวเฒ่าน้ำโชคสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม
แม่น
วันนี้วันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมื้อนี้เดินทางมากับแม่หมูนะครับ พ่อเมืองลาวพี่น้องมาขอโชค น้ำปู่ปะขาวต้นโพใหญ่งวดนี้งวดที่สาม นะครับงวดแรกศูนย์หกตรงๆสองเก้าเก้าสองนะครับงวดนั้นจุดได้เก้าสองศูนย์พี่น้องเก้าศูนย์บ้านเท่ากับกลับเป็นเก้าศูนย์กับศูนย์หกหกศูนย์ให้นำเข่าถึงศูนย์หกเข่าถึงเก้าสองนะครับงวดที่ผ่านมานะครับศูนย์ห้าหก บ่เข่า
ห้าหก
นะพอเนาะเอางวดนี้ เอฟ ซี ก็รอบ่าวเฒ่าก็รอพี่น้องงวดนี้งวดที่สามนะครับงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อ่าให้ได้โชคได้มานเอาเดี๋ยวขอบ่ายปูก่อน พอจะไปหน่อยนึง
พาย้ายไปสอยผมตลาดเขาถามว่าตู้เจ้าเฮ็ดไปเหมือนบ่ดี
สาธุเด้อปูเด้ อ
เขารู้จัก
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านได้โชคได้มานอีกเด้อปูเด้อ งวดที่จะถึงนี้งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดงวดนี้เป็นงวดที่สาม ให้เข้าสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆเด้อปูเด้อ นะครับครบสามงวดให้โชคให้มานก็จะได้นำผลไม้เก้าอย่างมาถวาย อ่าก็จะได้สร้างหลังคาสร้าง หลังคาให้ใหม่ เด้อปูเด้อสาธุ ให้เข้าสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆอ่ะว่ายังมาพี่ เอานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวใจพ่อเพิ่น จุดธูปนะครับ เอฟ ซี ก็รอบ่าวเฒ่าก็รอนะครับผม พอ พอจุดธูปท่านผู้ชมนะครับ พออันว่ามาขอปูวันศุกร์ศุกร์ออกเสาเข้า นะครับ งวดขอปูงวดอ่าที่สองศูนย์ห้าหกขามโค้งพี่น้อง นะครับ
แต้มหนึ่งเนาะ
ห้าหกเป็นสี่หกนะพอเนาะ
แม่น
แต่ว่างวดแรกนี่มาถึงศูนย์หกตรงๆนะครับสองเก้าเก้าสองพี่น้อง นะครับ สาธุบุญกับ เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อนะครับที่เพิ่นว่า ฝากร่วมถวายผลไม้นะครับผม เอฟ ซี เพิ่นว่าถวายผลไม้ นี่แหละครับ จะได้มาไหว้ปูพี่น้องครบสามงวดนะครับหลังวันที่สิบหกก็จะมาไหว้ปูนะครับ ผลไม้เก้าอย่าง อ่างวดนี่ละให้ได้สามตัวสองตัวตรงๆแล้วก็จะสร้าง หอนะครับ นะครับสั่งหลังสร้างหลังคาไหมนะครับผมเพิ่นว่าอาจจะเฮ็ด ว่าเฮ็ดหลังคา บ่บ่ได้รื้อของเก่าเนาะพ่อ
บ่บ่ได้เรื่องเฮาดั้งขึ้นเฮากวมลงมาอีก
โอ้
แต่ว่าเสาอยู่พุ่นนะ
อ่าขยับเสาแต่ว่าบ่ได้ย้ายบ่ได้ย้ายปูเนาะพ่อเนาะ
บ่
เอาท่านผู้ชมจังรอเบิ่ง อ่าบ่ได้ย้ายแต่ว่าเฮ็ดหลังคา ออกมาอีกพี่น้องเพราะว่าให้ให้กันฝนกันแดดนะครับสาธุบุญกับ เอฟ ซี ที่เพิ่นได้ร่วมสร้างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
ว่าพวกพายุพวกนี้เฮาเฮาจะเอาเลื่อนออกมาอีกเด้
อ่า ครับผม
เลื่อนลงมา
น่าจะประมาณหลังวันที่ยี่สิบนี่แหละพี่น้องนะครับหลัง นี่ครับผมเอาให้งวดนี้ให้โชคให้มานอีก นะครับให้โชคให้มานอีกนะปูเด้อ อ่า
ให้ตัวมันได้เฮือนอยู่เนาะ
อ่า ครับ อ่า
<laughs> ใครก็สิปล่อย <laughs> เปื้อนอยู่นี่
พอเมืองลาวกะ เข้าสามงวดสี่งวดแล้วพี่น้อง งวดเมื่อกี้กับเก้าหนึ่งตรงๆนะพอเนาะ
แม่น
อ่าเก้าหนึ่งตรงๆหกสี่ตัวเน้นมาสี่หก
โอเค
อ่าพ่อเพิ่นกับฝันให้ต้องงวดแล้วละอ่านะครับพ่อเพิ่นให้ต้องงวดแล้ว พ่อเพิ่นฝันว่านี่แหละ บริวารปู ปูปลาขาวว่าสั่นพ่อเพิ่นว่า ไปเปิดท้องให้เบิ่งเห็นตัวสีแดง สองสี่สี่บ่พ่อ
สองสองสี่สี่
อ่า กับศูนย์สองเนาะ
กับศูนย์สอง
อ่า เอานะครับท่านผู้ชม
เห็นไปพ่อ
นะ
อ่าท่านผู้ชมจังรอถ้าเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะเพื่อได้โชคได้มาน้ำกัน
ข้าวหมากเปียกกันหมดแล้วปูเอ้ย <laughs> เอามาให้ทุกสิ่งใหญ่เปียกกูเทือเว้ยข้าวหมากสาย
เพื่อเป็นจังบุญเนาะพ่อได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะ โอ้ค่ะ
มันฝนตกลงเด้
ฝนตกสาดใส่เนาะพ่อเนาะ
เออสาด
ค่ะ
วันจังขี้ไล่ครับมุงหลังข้าวมาเปียกปูสาดก็ได้นั่งน้ำกัน
อืมค่ะ
แล้วมาไหว้มากราบเพิ่น
อ่าจังรอเบิ่งเนาะค่ะผู้ชม
บอกพ่อ
ที่บ้านอยากถามอยากเห็นเบ้าเท้า
เออ
โทรศัพท์ก็เรียนบ่เป็นนอนอยู่กะ
บอกเพิ่น บอกเพิ่นบ่ละพ่อว่าวันที่วันที่สิบ
ฮะ บอกเพิ่นอยู่
วันที่สิบวันพาพี่น้องเข้าพรรษาพี่น้องนะครับบ่าวเฒ่ากับแม่หมูนะครับก็จะมาทำบุญมาจังหันเศร้าอยู่พี่พี่น้อง นะครับแม่หมูเพิ่นก็จะมาถวายเทียนพรรษาบ่าวเฒ่าก็จะมาถวายน้ำท่านผู้ชมเทียนพรรษา นะครับก็ทำ กับเขาวมาจังหันนะครับของข้าวของหวานพี่น้องนะครับเอาบุญน้ำกันได้อท่านผู้ชมเด้อบุญเข้าพรรษา นะครับอ่า เลขเจ็ดแล้วเอาคือซ้อนกันอยู่นี่อีกแล้วพ่อนี่
ซ่อนยังว่าซ่อนกันยังว่า
โอ้อย่าอย่าอย่าปิดอย่าบังเนื้อปูเด้อให้เห็นชัดๆเด้อปูเด้อสาธุพี่น้องนี่ หันผู้ใดได้มากราบมาไหว้ปูพี่น้องได้คือปูเหลียวเบิ่งเฮานี่ท่านผู้ชม
ใจใจมองกล้องสิ
อ่าแต่เออ นี่ท่านผู้ชมสาธุเด้อปูเด้ออ่านี่อันนี้ก็เห็นบ่ผู้ใดมาเขียนไว้นี่เรียกว่าเจ็ดหนึ่ง
หมู่เลย
เห็นตัวใดแล้วพ่อ
เก้าเด้อ
เจ็ดหนึ่ง
อ้าวท่านผู้ชมแม่หมูจะพามาเบิ่ง
เจ็ดเจ็ดแล้วก็หนึ่ง
โอ้ มันคือขึ้นซ้อนกันจังซี่ล่ะพ่อ
โมเมนต์จะเป็นสี่ตัว
แม่นบ่ เห็นเจ็ดกับหนึ่งแล้วค่ะผู้ชม
เออ บอลได้เครื่องอยู่แหม
เอา <laughs> จังทะเบิ่งน้ำกันอีกนะคะ
บอลได้เครื่องหกเก้า
โอ้พี่น้องขนลุกเลยขนลุกสาธุพี่น้อง
เจ็ดหกเก้าแต่ว่าพเนตหนึ่งกันไม่ให้นะน่าอยู่
อืม อ
ต่างเลขเจ็ดนั่นื
ม
อ่ะค่ะผู้ชมจังเข้าไปเบิ่งน้ำกันนะคะ
แฟนยูทูบ
สาธุ
เอาพ่อเห็นมาสุดโตแล้วบ่พ่อ
เห็นแล้ว
อ่าค่ะผู้ชมมาเบิ่งน้ำกัน โอ้เลขเก่าคืองามแต่พ่ออันตัวสุดท้ายนี่แหม
งาม องค์ตรงอยู่เนาะ
จ้า เจ็ด หกเก้านะคะ ป้าดสาธุเด้อปูให้แตกสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆเด้อ ให้เป็นจังบุญให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้หมานนะคะ
จะได้เฮือนหลังใหญ่ตัวบัดนี้
จะได้เฮ็ด ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะพ่อเนาะ
แม่นได้บ้านหลังใหญ่อยู่แล้วองครักษ์ก็หลายเนาะ
ค่ะ คุณผู้ชมเอาแคปหน้าจอเลยนะคะเรือ ข้ามโขงคืนนี้นะคะผู้ชมเพื่อมักเพื่อชอบน้ำกัน
อันนี้งวดที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะขอปูงวดที่สอง ได้ศูนย์ห้าหกนะครับท่านผู้ชม พ่อเมืองลาวนะครับอันนี้ความฝันพ่อเมืองลาวนะครับท่านผู้ชม นะครับเข้าสี่งวดแล้วงวดที่ผ่านมาเก้าหนึ่งตรงๆนะครับหกสี่มาสี่หก พอเพิ่นเน้นให้หาหนึ่งกับหกสี่ นะครับอ่าพอเพิ่นฝันพอเพิ่นให้ตองงวดแล้วนะครับอันนี้ชุดที่พอเพิ่นฝันที่พอเพิ่นให้ นะครับสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสองสี่สี่นะครับผม แล้วก็ศูนย์สอง นะครับพอเพิ่นฝันว่าองครักษ์ของปู่ปะขาวนี่แหละพี่น้อง นะครับเปิดอยู่เห็นอยู่ทองนะครับตัวสีแดงสองสี่สี่กับศูนย์สองอ่า เดี๋ยวความฝันเดี๋ยวจึงรอเด้อพี่น้องเด้อนะครับหาพอเพิ่นฝันย้ำอีก เอานะครับวันนี้พี่น้องปู่ปะขาวต้นโพใหญ่นะครับขอปูงวดที่สามนะครับท่านผู้ชม นะครับครบสามงวดนี้หาได้โชคได้หมานอีกนะพี่น้องเนาะ อ่าก็จะได้นำผลไม้เก้าอย่างมาไหว้ปูนะครับแล้วก็จะได้สร้างหลังคานี่ท่านผู้ชม สร้างหอสร้างหลังคาให้ปูไหมนะครับท่านผู้ชม อ่าเอา นะครับ อ่า เป็นแนวทางในพี่น้องเด้อหามาค่าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม เลขทูบนี่ครับเจ็ดหกเก้าตะวามีมีคือเป็นห้อยเลขหนึ่งเนี่ยครับบ่าวเฒ่าเขียนให้ตามนี้เลย นะครับบ่าวเฒ่ากันเน้นชุดเน้นก็คือเจ็ดหกเก้า นะครับเขียนให้นํคือเจ็ดหนึ่งหกเป็นตัวร่องไว้พี่น้อง นะครับตัดกับเจ็ดหกเจ็ดเก้าหกเก้าชุดเน้นคือชุดนี้ นะครับเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งก็เป็นชุดร่อง นะครับเก้าหนึ่งงวดที่ผ่านมาผ่านมาแล้วนะพี่น้องเนาะเอาหาพยักขามโค้งพี่น้องวันนี้ นะครับ เอาไปไปคุยกับพ่อเพิ่นเอาแคปหน้าจออีกรอบเด้อพี่น้องเด้อเก้านับเลขทูบเจ็ดหกเก้าจะเก้าหกเจ็ดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อหรือผู้ใดมักเจ็ดหนึ่งหกอันนี้ตัวร่อง นับ เงินกับเจ็ดหกเจ็ดเก้าหกเก้าหาลอตเตอรี่ไว้เลยจองไว้เลย นับเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งตัวร่องไว้อ่ะเดี๋ยวไปคุยกับพ่อครับ อ่า
ลำการอันหนึ่งเนี่ย
อ่า มักบ่พ่อ
<laughs> มักอยู่เด้
เจ็ดหกเก้าเนาะพ่อเนาะแต่อีกตัวหนึ่งคือเลขหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่น เลขหนึ่ง
อ่าเลขหนึ่งเพิ่นขีดไว้ให้สาธุเด้อปูเด้อนะครับสาธุเด้อปูปะขาว
อีกเลขหนึ่งไว้ข้างเลขเจ็ด
นะครับให้ลูกหลานให้ เอฟ ซี ได้โชคได้มานนะครับผม อ่าหา เอฟ ซี อยากข้ามโค้งวันนี้นะครับหาให้ได้โชคงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามตัวตรงๆสองตัวตรงๆเด้อปูเด้อ นะครับเอานะครับผม อ่า ขอบคุณพ่อเมืองลาวนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณ
อ่า
ค่ะ
สาธุเด้อปูเด
โชคให้มัน้ทุกผู้ทุกคน
อเอา อ่าพอกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับผม
สาธุค่ะ
เป็นครับก็ได้เออ
ครับผม
ได้โชคได้มานำกันนะคะพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เออ โชคให้มัน